เรากลับมาที่ track ของการแข่งขันนะครับบริเวณของ grid start นะครับ grid start ตรงนี้นะครับคณะกรรมการของเรานั้นก็พร้อมบริเวณตรงจุดนี้ต้องบอกว่าในช่วงเวลาของการ qualify นะครับ ธุรกิจบัวผานะครับ qualify มาหนึ่งนาที สามสิบจุดแปดศูนย์เก้า นะครับจากยามาฮ่าพิลารี่ไฮสปีดนะครับในขณะที่กาฟิลวัชรินทร์ทัพทิมอ่อนจากยามาฮ่าพิลารี่ไฮสปีดนะครับหนึ่งนาที สามสิบจุดแปดหกสาม กับหนึ่งนาที สามสิบจุดแปดศูนย์เก้า นะครับเป็นเวลาใกล้เคียงกันนะครับกันพัฒน์แยบการไถนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรถแข่งแล้วก็มาดูกันตรงนี้พร้อมๆกันนะครับว่ามีใครบ้างที่อยู่บริเวณของ grid start นะครับเดี๋ยวกล้องของเราจะจับตรงนี้นะครับให้ท่านได้ชมกันนะครับว่ามีใครกันบ้างนะฮะรถแข่งทุกคันนะครับต้องบอกว่าในส่วนของคะแนนสะสมนั้นวัชรินทร์ทัพทิมอ่อนณขณะนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแต้มครับมาที่ ห้าสิบเจ็ดครับคุณนัทครับ
ห้าสิบเจ็ด ธุรกิจบัวผาครับจาก Yamaha Pirelli High Speed อุทัยธานี
นาที สามสิบจุดแปดศูนย์เก้า ซึ่งเวลามาเป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับจาก Yamaha Pirelli High Speed นะครับ
ยี่สิบห้า วัชรินทร์ทัพทิมอ่อนจาก Yamaha Pirelli High Speed
หนึ่งนาที สามสิบจุดแปดหกสาม คะแนนสะสมหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแต้มครับขาดลอยแล้วนะครับ
ตามมาที่ หนึ่ง สอง สาม กันตพัฒน์แยบการไถจากทีม Yamaha Boshi Thailand ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี สิทธิผลสมาร์ทสปอร์ตจูนบอสสปีดโอออยโปรเจกต์ เอฟ ไอ เอฟ ที ที บริเทควันท่อสุด หนูลำลูกกาไก่สารแดงทีมอุทัยธานีครับ
สงสัยไก่สารแดงจะรวยฮะสปอนเซอร์ยาวนาที สามสิบเอ็ดจุดเก้าสามศูนย์ วินาทีครับ
หมายเลขหนึ่งศูนย์กรณัยเกิดแก้วจาก อี เอ็น ที Racing ทีมชลบุรีครับ
มาอันดับที่สี่นะครับกับเวลาหนึ่งนาที สามสิบเอ็ดจุดเก้าสามสอง ครับ
หมายเลขสิบเจ็ดพัชรกรทองเกิดหลวงจาก อี เอ็น ที Racing ทีมสมุทรสาคร
มาอันดับที่ห้ากับหนึ่งนาที สามสิบสองจุดสามเจ็ดศูนย์ ครับ
ถัดมาหมายเลขสี่สิบหกณัฐพลแก้วมูลจากบริสโตนทาโอยามาลูปทีมเชียงใหม่
มาอันดับที่หกสำหรับเจ้าภูนะครับนาที สามสิบสองจุดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ
ถัดมาหมายเลขห้าสิบสี่วรพจน์ทองดอนเหมือนจาก Yamaha ไอ ซี ดี ไอ ดี Smart Sport K Speed ลาดกระบังสนองไซเคิลเรสนครปฐม
มากับคุณพ่อนะครับในอันดับที่เจ็ดกับหนึ่งนาที สาม สามห้าสี่เจ็ดครับ
ห้าสิบแปด พิสิทธิ์บุรีวงศ์จากทีมยามาฮ่าโบชิไทยแลนด์ ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี สิทธิผลสมาร์ทสปอร์ต จูนบอสสปีด ออยโปรเจกต์ เอฟ ไอ เอฟ ซี ซี มาริเทควันท่อสุดหนูนำลูกกา เอ็น พี Racing ทีมระยอง
น้องเต้นะครับนาทีสามสี่ห้าหกสองมาอันดับที่แปดนะครับและปิดท้ายอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ได้ลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะหมายเลขเก้า น่าจะไม่ได้ลงนะฮะเพราะว่าจากเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้าง เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนี่คือแชปกรณ์ดนัยเกิดแก้วจาก อี เอ็น เจ ที Racing นะครับขี่รถจักรยานยนต์ Honda นะครับสำหรับกรณ์ดนัยเกิดแก้ว qualify มันตำแหน่งที่สี่นะครับจากผลของการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับหมายเลขห้าสิบเจ็ดนะครับเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งสำหรับธุรกิจบัวผาอันดับที่สองคือพีไนท์กันตพัฒน์นะครับ เข้าเป็นอันดับที่สองแล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดพัชรกรทองเกิดหลวงเข้าที่สามและที่สี่แชปกรณ์ดนัยนะครับและที่ห้าหมายเลขสี่หกนะครับเข้าเป็นตำแหน่งที่ห้านะครับ สำหรับณัฐพลแก้วมูลนะครับ เราจะมาชมการแข่งขันกันนะครับกับ Professional สิบสอง รอบสนามระยะทางทั้งสิ้นสามสิบกิโลเมตรนะครับ รุ่นนี้นะครับนักแข่งทุกๆคนนั้นก็เป็นในรุ่น Professional นะครับได้รับ การสนับสนุนในเรื่องของเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติหรือว่า เอ็น เอส ดี เอฟ นะครับ สนับสนุนการ เรื่องของเงินรางวัลนะครับและขอบคุณนะครับในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทย เอส เอ ที นะครับและสมาพันธ์สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย รถจักรยานยนต์ Honda ครับโดยบริษัทไทย Honda จำกัด น้ำมันเครื่องอิเดมิสึโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับอิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นครับ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับ โดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผลิตภัณฑ์ยางพิลาดี้ โดยบริษัทคอมโมโตจำกัดครับผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี โดยบริษัทอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์จากบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่โดยบริษัทสยามซัสเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดครับ เราเป็นสนามปิดท้ายฤดูกาลแล้วนะครับ แชมป์ตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างขาด ก็หนึ่งร้อยสามสิบสามแต้มสำหรับกนภัทรแยบการไถซึ่งห่างกับวัชรินทร์ทับทิมอ่อนหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแต้มค่อนข้างห่างนะครับค่อนข้างห่าง นะครับ นำอยู่ยี่สิบสี่แต้มถึงแม้กนภัทรแยบการไถนะครับจะได้เข้ามาอีกยี่สิบแต้มก็เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบสามเท่านั้นเองในขณะที่ตอนนี้วัชรินทร์ทับทิมอ่อนนั้นมีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับทำยังไงก็ ไม่ได้ละเพราะแชมป์เป็นของกาฟิลไปแล้วนะครับสำหรับรถหมายเลขยี่สิบห้าวัชรินทร์ทับทิมอ่อนกับรถยามาฮ่าคันนี้นะครับ
ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการ warm up lap ครับ
เราชมการแข่งขันรุ่นนี้เราต้องบอกว่าวันนี้มันเป็นศึก ของศักดิ์ศรีนะครับถึงแม้ว่ากาฟิลจะได้แชมป์ไปแล้วแต่ว่าหลายๆคนนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้จะไม่ยอมแพ้
ครับ
ก็จะสู้กันอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้น้องกันพัชรกรทองเกิดหลวง นะเข้าเป็นอันดับที่สามทำเอารุ่นพี่นี่สถานกันปีหน้านี้น่ากลัว
ครับ
นะปีหน้านี้น่ากลัวบอกตรงๆนะครับสนามแข่งรถ Thailand Circuit ของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบสอง นะครับกับเพจ FMSCT Thailand Supercross and Road Racing นะครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับชมการแข่งขันพร้อมๆกับการประกาศแชมป์นะฮะแชมป์ตรงนี้ก็จะเป็นแชมป์ประเทศไทย
ครับ
นะฮะรุ่นเมื่อสักครู่นี้นะฮะสำหรับที่รับรางวัลกันไปแล้วก็เป็นแชมป์ประจำปี
ครับ
นะครับแชมป์ประเทศไทยจะมีสองรุ่นนะฮะในรุ่น
คือ
Professional นะครับหนึ่งรุ่นและก็ในรุ่น Production หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู สิบหก อีกหนึ่งรุ่น
ครับ
นอกนั้นจะเป็นแชมป์ประจำปีนะครับการได้แชมป์ประจำปีก็ไม่ใช่เรื่องยากเออเรื่องง่าย
ครับ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน พอไม่รับมุกเลยนะ ไม่รับมุกเลย ครับอย่างเดียวเลยครับครับครับอย่างเดียวเลยคุณนัท
คุณพรเทพพูดอะไรก็ดีไปหมดครับช่วงนี้ครับ
เราก็นะเหนื่อยกันมาทั้งปี
ครับ
มอเตอร์ครอสซูเปอร์ครอสนี่ก็โอ้โหต้องบอกว่า ไปกันที่เชียงรายนี่ฝนกระหน่ำโอ้โห ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยหรอก แต่เดินยาก ให้ผมเดินสบายมั่ง เอาครับมาบริเวณของ grid start นะครับ ว่าที่แชมป์กันไปแล้วสำหรับหมายเลขยี่สิบห้าคันนี้ครับกาฟิล วัชรินทร์ทับทิมอ่อน สิบสองรอบสนามครับระยะทางทั้งสิ้นสามสิบกิโลเมตร วันนี้ชม MotoGP กันไปแล้วนะครับไอโอกุระก็จากอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียนะครับก็คว้าแชร์คว้าตำแหน่งที่หนึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับแล้วก็สมเกียรตินั้นก็เข้าไปแล้วเอาแล้วครับ ออกสตาร์ทมาแล้วครับแหมกระเด้งเลยกระเด้งอย่างเดียวเลยกาฟิลวัชรินทร์เมื่อวานนี้กดดันครับทั้งกดดันทั้งพยายามประคองนะครับบอกว่ารถเหี่ยวตั้งแต่ต้นต้นเกมนะครับแล้วก็ประคองมาวัชรินทร์เนี่ยประคองมาในอันดับที่หกนะฮะเมื่อวานนี้
และขณะนี้ครับ
พยายามประคองเอาคะแนนก่อนนะครับ
อ่าละครับและขณะนี้ครับวัชรินทร์ทับทิมอ่อนนั้นขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับตามด้วยธุรกิจบัวผาอยู่ในตำแหน่งที่สองครับ
แม่ ภาพแบบนี้นี่เหมือนเมื่อวานนะแต่ว่าเมื่อวานในเอิร์ธธุรกิจบัวผาออกที่หนึ่งนะแล้วก็กาฟิลขยับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆเหี่ยวลงไปเหี่ยวลงไปในขณะที่พัชรกรทองเกิดหลวงนี่บี้ขึ้นมานะฮะไล่ขึ้นมาโอ้โห ทำเอารุ่นพี่สถานพีไนกันพัฒน์นี่กว่าจะเอาได้นี่เหนื่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดพัชรกรทองเกิดหลวงนะครับ เขาเรียกพี่ใหญ่ครับบ้า
ครับ และขณะนี้ครับหมายเลขหนึ่งสองสามกันตพัฒน์แยบการไถนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สี่ครับและก็พยายามที่จะไล่หมายเลขหนึ่งศูนย์กรณัยเกิดแก้วซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่สามครับ หมายเลขสิบเจ็ดก็ตามมาติดๆครับพัชรกรทองเกิดหลวงนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ห้า
พัวพันกันอีกแล้วนะครับสามคันนี้นะครับเรียกว่ามาพัวพันกันอีกแล้ว เรามาดูการแข่งขันในขณะนี้ครับเกมการแข่งขันดำเนินต่อไปนะครับ โอ้โหขับขี่แบบสมศักดิ์ศรีว่าที่แชมป์เลย
เอาละครับเกมการแข่งขันนั้นก็ดำเนินต่อไปครับ หนึ่ง สอง สามกันตพัฒน์แยบการไถนั้นก็พยายามที่จะไล่ตำแหน่งขึ้นมาทำให้หมายเลขหนึ่งศูนย์กรณีเกิดแก้วนั้นพยายามที่จะรักษาตำแหน่งตรงนี้แต่ยังมีพัชรกรทองเกิดหลวงที่พยายามที่จะไล่ซ้อนในตำแหน่งนี้ขึ้นมา ก็กลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สองนั้นก็พยายามที่จะ หาตำแหน่งครับหนึ่ง สอง สามกันตพัฒน์แยบการไถนั้นจี้ติดท้ายเข้ามาครับจะทำยังไงใน ช่วงของโค้งนี้ครับนี่ครับพยายามที่จะไล่ขึ้นมาแล้วครับ ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แต่ในเรื่องของตำแหน่งนั้นประชิดติดเข้ามาแล้วตำแหน่งที่สอง สาม สี่นั้นยังคงเห็นอยู่ครับแล้วก็พยายามที่จะเกาะกลุ่มเข้ามา ก่อนในเกิดแก้ว อยู่ในตำแหน่งที่สามแล้วก็ยังมีหนึ่ง สอง สามครับนี่ครับเหลี่ยมลายตรงนี้ทำให้กันตพัฒน์แยบการไถนั้นชิงตำแหน่งขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่สามทิ้งให้ หมายเลข หนึ่งเจ็ดครับซ้อนขึ้นมาด้วยอีกคันครับสำหรับพัชรกรทองเกิดหลวงครับ ตำแหน่งที่สี่ เป็นของเขาครับหมายเลขสิบเจ็ดพัชรกรทองเกิดหลวง เอาละครับพยายามที่จะไล่ตำแหน่งขึ้นมาคืนครับพัชรกรทองเกิดเหลืองนะพยายามที่จะเรียกตำแหน่งเข้ามาแต่จะทำได้หรือไม่ นี่ครับ สอนลายนอกเข้ามาครับได้แล้วครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดพัชรกรทองเกิดเหลืองนั้นขยับขึ้นมาในตำแหน่งที่สามอีกครั้งหนึ่งครับ ทำให้กันตพัฒน์แยบการไถนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สี่และตำแหน่งที่ห้าคือหมายเลขสิบกรจนัยเกิดแก้วครับ ตำแหน่งนั้นยังคงสลับสับเปลี่ยนกันครับและนี่ครับแหมตำแหน่งนั้นต้องบอกว่าสลับไปสลับมาครับต้องดูกันให้ดีๆครับตอนนี้ตำแหน่งนั้นมีการสลับไปสลับมา และเกมนั้นค่อนข้างที่จะร้อนตั้งแต่ร่วมต้นเกมเข้ามาครับ
เราจะเห็นว่าในส่วนตำแหน่งที่หนึ่งกับที่สองนะครับเมื่อวานนี้วัชรินทร์เนี่ยรถมีอาการนะครับประคองรถพยายามเอาคะแนนสะสมมาจนเป็นแชมป์ประจำแชมป์ประเทศไทยนะครับแล้วก็ในวันนี้จะเข้าที่หนึ่งให้สมศักดิ์ศรีของกาฟิลนะครับจากเฮเล็กไฮสปีดนะครับเราจะมาดูนะครับว่าในส่วนของเฮเล็กไฮสปีดนะครับวันนี้จะทำได้วางเขาเรียกว่าวางตัวได้ดีหรือเปล่าจากยามาฮ่าพิลารี่ไฮสปีดนะฮะ อ่าโดยเฉพาะในการวางตัวนักแข่งถ้ายืนที่หนึ่งด้วยและรับแชมป์ประจำประเทศไทยด้วยโอ้โหอย่างเท่
ในตำแหน่งถัดไปครับหมายเลขห้าสิบสี่วรพจน์ทองดอนเหมือนนั้นก็พยายามที่จะพยายามที่จะเข้ามาในกลุ่มครับและพยายามที่จะแย่งตำแหน่งของหมายเลขหนึ่งศูนย์ก่อนอนายเกิดแก้วด้วยจะสามารถทำได้หรือไม่ครับต้องจับตาดูให้ดีครับเพราะขณะนี้ครับเอาอีกแล้วครับสำหรับกันตพัฒน์แยบการไถนั้นชิงตำแหน่งขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่สามอีกแล้วครับ
<laughs> อ่า อ้าว แม่ พัชรกรทองเกิดหลวงเนี่ย โดนไปแบบ กว่าจะขึ้นได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะฮะสำหรับพี่ไนท์กันพัฒน์ กับตำแหน่งที่สามตรงนี้เนี่ยลำบากยากเข็นหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าต้องเอาให้ได้นะครับสำหรับพี่ไนท์กันพัฒน์ซึ่งอยู่ตำแหน่งที่สาม นะครับผ่านไปแล้วนะครับในรอบนี้นะครับสามรอบเข้าสู่รอบที่สี่นะครับของการแข่งขันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับสิบสองรอบสนามนะครับสำหรับ professional
ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางครับโอกาสที่จะมีการสลับสับเปลี่ยนนั้น
ครับ
น่าจะยังมีอีกหลายรอบ
แน่นอนสุดนะครับ
กันตพัฒน์แยบการไถนั้นก็พยายามที่จะรักษาตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะหนีขาด ยังคงมี พัชรกรทองเกิดหลวงนั้นไล่ตามมาติดๆครับ ตามด้วยกรณัยเกิดแก้ว และยังมีวรพจน์ทองดอนเหมือนครับที่ตามมาด้วยเช่นกัน จะได้หรือไม่ครับต้องดูครับหนึ่งเจ็ดนั้นตามติดเข้ามาแล้วครับ
กัดไม่ปล่อยเลยนะฮะน้องกันพัชรกรทองเกิดหลวงนี่กัดไม่ปล่อยต้องบอกว่าในการขับขี่แบบนี้เรียกว่ากัดไม่ปล่อยนะฮะน้องกันพยายามที่จะกดให้ได้นะครับพยายามที่จะกดให้ได้
ครับ
เอาให้ได้นะครับยังไงที่สามก็ต้องเอา ตรงจุดนี้เอาแล้วครับมาถึงจุดนี้ครับยกลึกได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ พี่นายกันพัฒน์ยังเหนือชั้นด้วยความเป็นรุ่นพี่
ครับ
นะฮะด้วยความเป็นรุ่นพี่ตรงนี้หนึ่งและสองครับ โอ้โหเป็นทีมเดียวกันด้วยนะเขาบอกว่า
อ่า
มีคำว่าเราเราเอาเอาใช้คำฮิตๆหน่อย
นะ
team order
นี่
ทีมออเดอร์ตามสั่งหรือเปล่าจะวางตัวสำหรับแชมป์ประเทศไทยให้ยืนที่หนึ่งเอิร์ธธุรกิจบัวผาให้ยืนที่สอง รับกับภาพภาพรวมตรงนี้ให้ภาพออกมาสวยที่สุดเรามาดูว่าจะทำได้หรือเปล่า เหมือนเอิร์ธจะขึ้นได้นะแต่ไม่ขึ้นอ่า ขึ้นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหม
ครับ
ขึ้นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าแชมป์เนี่ยเป็นของกาฟิลแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ต้องขอบคุณนะครับในการสนับสนุนของการแข่งขันคิดถึงกีฬาคิดถึงกกท เอส เอ ที ครับการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนมุ่งมั่นพัฒนากีฬาสร้างสรรค์สังคม เอ็น เอส ดี เอฟ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ FMSCT ครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย เอ็น เอส เอ ที สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับ Honda ผู้นำด้านจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์ Honda บริษัทไทย Honda จำกัดอิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น โดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยครับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับผลิตภัณฑ์ยางพิราลี่โดยบริษัทคอมโมโตจำกัดผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี จากบริษัทอินโนเวลเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์ครับบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่ครับสยามซัสเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดครับ
เอาละครับกลับมาสู่ในเกมการแข่งขันที่ร้อนระอุดุเดือดเข้ามาครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดภัทรกรทองเกิดหลวงนั้นขยับขึ้นมาทำให้กันตพัฒน์แยบการไถนั้นเลื่อนลงไปอีกหนึ่งตำแหน่งแต่ก็ยังมีกรณัยเกิดแก้วนั้นก็ตามมาติดๆครับ เอาละครับพยายามที่จะไล่สอดแทรกเข้ามาครับกันตพัฒน์แยบการไถนั้นณขณะนี้นั้นตำแหน่งนั้น เปลี่ยนไปครับอยู่ในตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งที่ห้า
และที่ห้าก็ยังเป็นของเจ้าแชปกรณ์ดนัยนะครับเขาเรียกว่าคุมท้ายคุมหางเสือไว้ตลอด นะฮะ กรณ์ดนัยเกิดแก้วนี่คุมหางเสือนะครับอย่าพลาดนะครับสองคันข้างหน้านี่อย่าพลาดนะแชปนี่โอ้โห ตามเก็บเลยนะฮะ มาตรงนี้หมายเลขสิบนะครับ แชปกรณ์ดนัย
แต่ตำแหน่งที่หกนั้นมีการขยับสับเปลี่ยนนะครับวรพจน์ ทองนอนเหมือนนั้น ตำแหน่งนั้น น่าจะร่วงลงไปอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดครับ
เมื่อวานนี้นะครับวัชรินทร์ทัพทิมอ่อนนะครับหลังจากที่รถมีอาการเนี่ยเขาเข้ามาอันดับที่หกนะฮะมีสิบแต้มนะครับในขณะที่เมื่อวานนี้ธุรกิจบัวผานะครับเจ้าเอิร์ธนี่เข้าเป็นอันดับที่หนึ่งเอาแล้วครับเสียบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องกันว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับ เหมือนจะ ฝึกความแกร่งขึ้นมาแล้วครับตีคู่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ พี่ไนท์กันตพัฒน์นี่หนักใจนะครับฮอนด้าสองคันนี้ไล่จิกตลอดนะฮะ เปรียบเสมือนพญาอินทรีไล่จิกตลอด
ผ่าน ผ่านไปครึ่งเกมครับเราเริ่มจะเห็น เขี้ยวเล็บแล้วครับ
อ่า
เริ่มที่จะมีเขี้ยวเล็บขึ้นมาครับ
ตอนนี้เขาเรียกว่าไล่จิกนะ
ไล่จิก
เดี๋ยวถ้าขึ้นได้เนี่ยเอาเล็บขยุ่มเลยนะอ่า นี่เราต้องบอกว่าในการแข่งขันนี่เราจะมีลูกเล่นเนาะ
ครับ
อ่าเราจะมีลูกเล่นตรงที่แบบเอามาเล่นน่ะ
อ่า
เอามาเล่นแต่ความจริงแล้วเนี่ยเอาเปรียบเทียบแล้วก็เปรียบเปยนะฮะเพราะว่าปีกนกเนี่ยถ้าหากว่าขนมหวานนี่ก็เปรียบเสมือนในส่วนของกาฟิล
อ่า
ค่ายซ่อมเสียงก็คือยามาฮ่าก็เหมือนซ่อมเสียงก็เหมือนแบบซ่อมอ่ะคือกินสบายไปแล้วกับตำแหน่งแชมป์เนี่ยยาวไปแล้วนะฮะ
ครับ
เอาละครับ มาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วง รอบที่หกเข้าสู่รอบที่เจ็ดครับ รอบที่เจ็ดจะมาครบรอบตรงนี้เอาเหมือนทิ้งระยะห่างออกมาเล็กน้อยครับพี่นายกันพัฒน์ แชปคอนในก็ตามไปเรื่อยๆนะครับยังทำอะไรน้องไม่ได้ด้วยนะครับตอนนี้ทีมเดียวกันด้วย มาแล้วครับแชปก่อนในก่อเข้าในครับ กดในเข้ามาแล้วครับแล้วก็มาขึ้นเป็กขึ้นมาเลยนะครับเป็กสีขึ้นมาเข้าในเข้ามาแล้วก็จะขึ้นมาไล่ล่าพีไนท์ได้หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับตอนนี้ โอ้โหดูการเชนเกียร์งัดเกียร์ของพีไนท์ แชปกรในนะฮะ พีไนท์นี่ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นไล่แล้วนะครับไม่ใช่น้อง นุชสุดท้องนะครับไล่มาตรงนี้ สำหรับพีไนท์กันพัฒน์นี่ยังไม่เห็นนะครับ ว่าแชปกรในขึ้นมาแล้วนะฮะเอ๊แต่มันดูเหมือนระยะห่างนี่ ตัวใหญ่นี่มันหนักเปล่าวะ ไม่หนักนะ
ตัวใหญ่
หนักไหม
อยู่ที่กระดูกครับ
กระดูกใหญ่ กระดูกใหญ่
เอาละครับเริ่มที่จะตามติดเข้ามาอีกครั้งครับ กันตพัฒน์แยบการไถนั้นถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่สามก็จริงครับแต่ด้านหลังที่สี่ที่ห้านั้นก็ต้องการตำแหน่งเช่นกัน
อ่า สามสี่ห้านะครับ ตอนนี้ภาพไม่ได้จับที่หนึ่งและสองแล้วนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเออธุรกิจบัวผายังไงก็ไม่เข้าที่หนึ่งเล่นกันไหม
ไม่ครับผมเล่นหนึ่งสองสามนี่ดีกว่า
<laughs> ผมว่าธุรกิจบัวผาไม่เข้าที่หนึ่งมา ผมว่ากาฟิลเข้าที่หนึ่งมา
ใครเข้าก็ถือว่าเป็นความชนะชัยชนะของทีมแหละครับ
<laughs> บางทีอ้าวมาแล้วครับ แซงแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะ
ครับ
ว่าธุรกิจบัวผาไม่เข้าที่หนึ่งอ่ะผมพูดเล่นเพราะตอนนี้ขึ้นที่หนึ่งไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็เอาคืนกันครับ
เออเดี๋ยวเอาคืนใช่ไหม เอ๊ะไม่มี team order เนี่ย <laughs> ไม่เหมือน MotoGP เลยนะ
ครับ
เหมือนกันเลยไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
แบบไม่มียกให้ถึงจะยี่ห้อเดียวกันไม่มียกให้ฮะ
ไม่มียกครับ
เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> เอาละครับ ตอนนี้ ยาวมาทีเดียวนะครับในรอบที่เก้านะครับแปดเข้าสู่เก้า
เริ่มที่จะตามติดเข้ามาครับสำหรับกรกนัยเกิดแก้ว รอบที่เก้ารอบที่สิบนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะในเรื่องของความเร็วณขณะนี้เนี่ยกรดนัยเกิดแก้วและก็พัชรกรทองเกิดหลวงนั้นก็พยายามที่จะ กระชิดเข้ามาครับทำให้หนึ่ง สอง สามกันตพัฒน์แยบการไถนั้นเริ่มที่จะมองหลังแล้วครับ
กันตพัฒน์แยบการไถไม่ใช่กิตพัฒน์
ค่ะ
ผมก็มองอยู่ ผมอ่านผิดหรือเปล่ากันว่ากิตพัฒน์มันเขื่อนคำกันตพัฒน์แยบการไถนั่นไอเดีย อ้าวมาแล้ว โอ้ ขึ้นลำบากนะแบบนี้นะ
ยังทำอะไรไม่ได้
ตำแหน่งที่ตำแหน่งที่สามนี่เอายากขนาดนี้เลยเหรอ น้องกันมาแล้ว น้องกันมาแวว เอ้าเข้าในไม่ทันครับ แชปก่อนในไม่ทันครับ แม่ ได้แค่โฉบเฉียว
เริ่มมีความเสียวขึ้นมา
ยังไม่สามารถเอาเขี้ยวเล็บขยุ่มได้
อ้าวต้องดูกันให้ดีๆครับตอนนี้ครับหนึ่ง สอง สามกันตพัฒน์แยบการไถนั้นจะหนีการไล่ล่าของกรดนัยเกิดแก้วได้อย่างไรครับ
อ้าวมาดูกันนะครับ เขาจะทำยังไงสำหรับแชปกรดนัย อ่าในรอบที่สิบแล้วนะครับ ในรอบที่สิบนะครับ เก้ารอบผ่านไปแล้วนะครับ ในรอบที่สิบมาดูกันนะครับว่า จะแก้ปัญหายังไงสำหรับแชปกรดนัย จาก อี เอ็ม เจ ที Racing Team ครับ
ประชิดเข้ามาอีกครั้งครับ เดี๋ยวต้องดูครับการเข้าทำเนี่ยในช่วงของ ตรงนี้เนี่ยจะได้ยังไงครับ กรดนัยเกิดแก้วนั้นพยายามที่จะกระชิดเข้ามาแล้วครับ
โอ้โห
เริ่มที่จะติดเข้ามา
ฮอนด้าสองกันข้างหลังนะครับไล่กับยามาฮ่าคันเดียวแต่หนึ่งกับสองนี่ สุดทางตรงไปแล้วนะครับหนึ่งกับสองนี่สุดทางตรงไปแล้ว สามคันนี้เพิ่งจะมาทางตรงนะครับ
เอาละครับเริ่มที่จะใช้ลมดูดเข้ามาครับสำหรับกรดนัยเกิดแก้วและนี่ครับเอาละครับเขาทำได้ครับตอนนี้
มาแล้ว
ขึ้นมาในตำแหน่งครับทิ้งให้กันตพัฒน์แยบการไถนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สี่ครับ
เอาละมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ เรามาดูว่าน้องกันนะครับจะเอาตำแหน่งตรงนี้กลับมาของพีไนท์กันพัฒน์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าถ้าหากว่า กันพัฒน์ พัชรกรนะครับขึ้นมาน้องกันขึ้นมาตรงนี้ถ้าพีไนท์อุ้ยพีไนท์หนีจนหลังนี่สไลด์เลยนะ ที่ติดเข้ามานะครับแทบก่อนในขึ้นไปแล้วน้องกันเสียบในเข้ามา เอาล่ะ
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับ
โอ้โหพัชรกรทองเกิดหลวงนี่ใจเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
ใจทำด้วยอะไรอ่ะ แม่น้องนุชสุดท้องเลยนะครับสำหรับ
เอาละครับเบียดขึ้นมาอีกครั้งครับ
อ้าวขึ้นมาอีกครั้ง
เอาละครับเริ่มมองดูหลังแล้วครับหลังจากที่ขึ้นมาได้ ก่อนจะเกิดแก้วนั้นจะเอาคืนได้หรือไม่ครับ
น้องกัน ขึ้นมาแล้วกว่าจะขึ้นได้นะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะรอบที่สิบแล้วนะครับ นี่ครับ ห้าสิบเจ็ดธุรกิจบัวผาครับ แหมจะให้กาฟิลหล่อหน่อยก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวมาดูดิเดี๋ยวมาดู
ก็ยังเหลืออีกหนึ่งรอบสนาม
กาฟิลหล่อไหม
นี่
<laughs>
เอาเกือบไปครับ
ฮะ
เกือบไปฮะ
เดี๋ยวมาดูว่ากาฟิลจะหล่อหรือเปล่า วันนี้สำหรับ วัชรินทร์ทับทิมอ่อน มาดูซิว่าจะเอิร์ธจะยอมให้หล่อไหม
เอาละครับมาดูคู่นี้กันต่อไปครับ อันดับที่สามนั้นเป็นของกันตพัฒน์แยบการไถ
สามคันเลย ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณการกีฬาประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ประเทศไทยสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าน้ำมันเครื่องอิเดมิสึรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่ผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี ผลิตภัณฑ์สิงห์ผลิตภัณฑ์โชคอัพแก๊สซี่ครับขอบคุณครับที่ให้การสนับสนุนของเรามานะครับ โดยตลอดนะครับและวันนี้ก็เป็นสนาม
กลับมา
final แล้วนะครับเป็นการประกาศแชมป์อีกด้วยเอาครับ เอากันชัดๆอีกครั้งหนึ่งกับตำแหน่งสาม สี่ ห้าแต่ณขณะนี้วัชรินทร์กับเอิร์ธนะครับเรามาดูว่าธุรกิจบัวผากับวัชรินทร์ทับทิมอ่อนดูซิว่าเพื่อนในทีมเดียวกันจะให้กาฟิลหล่อไหม
เอาละครับเริ่มมองหลังแล้วครับ ล่องมาอยู่ที่ผู้นำณขณะนี้ครับแล้วก็สอง สาม สี่นั้นก็พยายามที่จะไล่หาตำแหน่งเข้ามาครับธุรกิจบัวผานั้นยังเป็นผู้นำอยู่
มาแล้ว ห้าสิบเจ็ดครับธุรกิจบัวผาไม่มี team order มีไม่มีมีไม่มีมีไม่มี ธุรกิจบัวผาครับเข้าก่อนครับ วัชรินทร์ทับทิมอ่อนที่สองครับ
เอาละครับตำแหน่งที่สามนั้นจะเป็นของใครครับนี่ครับมาดูในช่วงทางตรงครับหนึ่ง
ที่สามที่สาม
สองสามได้หรือไม่
โอ้โห แชปคอนดนัยครับ กันพัฒน์แยบกันไถที่สี่ที่ห้าพัชรกรครับเหลือเชื่อ โอ้โหที่หนึ่งธุรกิจบัวผาผิดคาดหมดเลยสำหรับตุ๊ตู่
คุณพูดเองคุณก็ผิดเอง
โอ้ โอ้ต้องขอโทษด้วยบางทีนะเราตั้งใจผิดแต่อย่างน้อยที่สุดแชมป์ประเทศไทยก็ยังเป็นของเขาสำหรับกาฟิลวัชรินทร์ทัพทีมอ่อนถึงแม้จะยืนอันดับที่สองเพื่อนก็คือเพื่อนเรื่องซองโดยเฉพาะซองเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเราไม่แบ่งใครหรอกเพราะว่ามันเยอะ
ใช่ ครับ เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการและกลับมาพบกันในช่วงของพิธีมอบรางวัลคู่เดียวครับ